Lenso ผมว่าล้อแม็กเขาออกแบบมาออฟโรดสวยเยอะนะ ราคาถือว่าโอเคนะ เพราะว่าแม็กบางตัวของอเมริกาผมว่าราคายังแพงกว่านะยางถือว่าเงียบเลยนะครับ เงียบดีแล้วก็วิ่งนุ่มก็ถนนด้วยครับ ลองลุยกับน้ำแล้วเมื่อกี้ สวัสดีครับ ผมอาร์ตวันนี้จะมาลองยางกับล้อแม็กของ Lenso นะครับว่าจะเป็นอารมณ์อารมณ์แบบไหน ส่วนใหญ่เป็นงานสร้างเองกันหมดเพราะผมเป็นคนที่ชอบเล่นโมเดลอยู่แล้ว ผมก็เลยออกแบบด้วยตัวเองทำสไตล์เป็นแนวแบบแนวออกทะเลทรายแนวบาบาฮาแบบอเมริกาครับผมล้อนี้ก็ผมว่าสวยลงตัวอยู่ครับ ขอลองดูก่อนละกันว่าอารมณ์จะยังไงดี ตอนแรกซื้อ Ranger มาก็ยังไม่ได้แต่งเป็นแนวออฟโรดนะ พอสักพักหนึ่งกระแสออฟโรดเริ่มมาละใจชอบ สิบหก มาตลอดอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็ขอลองขอบ ยี่สิบ บ้าง แต่ Lenso ผมว่าล้อแม็กเขาออกแบบมาออฟโรดสวยเยอะนะ แนวคนชอบมีอเมริกันจริงๆเลย ราคาถือว่าโอเคนะ เพราะว่าแม็กบางตัวของอเมริกาผมว่าราคายังแพงกว่านะ แพงกว่าเยอะ แต่นี่ Lenso เขาแบบว่าผลิตมาเพื่อคนไทยเพื่อแบบไม่ต้องแบบเจอของแพงมากเกินไป ประมาณนี้ถือว่าหล่ออยู่ครับอารมณ์หรือว่ามันเงียบมันไม่มีเสียงยางเข้ามาในรถ แต่ถ้าเป็นยางมัดนี่เบาๆก็มีเสียงดังเข้ารถห้องโดยสารละ ถ้าส่วนใหญ่แฟนผมพ่อผมขึ้นมาปุ๊บผมก็เปิดเสียงเสียงดังๆกบเสียงยางไม่งั้นเขาจะบ่น แต่เนี้ยไม่ต้องเปิดเพลงเงียบเลย เมื่อก่อนก็จะมีพวกยางที่นำเข้ามาแบบไม่ไม่คุณภาพก็เยอะ พวกยางจีนอะไรเงี้ยแต่อันนี้ Lenso เขาทำมาคุณภาพเขาคงดีกว่าเยอะทำไมถึงชอบโมเดลใช่ไหมพี่พี่เคยดูรายการพวกทีแชมเปี้ยนมาก่อนไหม
อ่าอ่าอ่า
สมัยก่อนเงี้ยเราดูเพื่อมันทำโมเดลทำ figure เมื่อก่อน YouTube ยังไม่ดัง แล้วก็ศึกษาตามแบบร้านค้าคือคันแรกอ่ะมันก็ยังไม่สวยหรอกแต่คันต่อมาเราก็อยากลองคันคันที่สองว่ามันให้มันดีขึ้นกว่านี้ให้มันเนียนขึ้นกว่านี้ ปีสองปีเราก็ลองไปประกวดเขามีงานประกวดอย่างเงี้ยเราดันเจอได้ที่หนึ่งเฉยเลย มีคนบอกต่อก็เลยมันทำให้วันนี้ก็กลายเป็นงานงานหลักด้วยไหมงานหลักด้วยแล้วก็งานที่บ้านด้วยประมาณนี้สองอย่าง part รอบคันส่วนใหญ่เป็นโป่งที่ผมแบบ wide body เองอะคิดขึ้นมาก็ร่างแบบแล้วก็ขึ้นกระดาษโฟมหล่อขึ้นมาแล้วก็ให้อู่สีเขาโป๊กเสียบสีเออมันก็มีผลจากการทำโมเดลมาครับว่าเราชอบโมเดลเราก็อยากทำรถตัวเองด้วยก็ออกมาเป็นแนวนี้เลย ผมว่ายางถือว่าเงียบเลยนะครับเงียบดีแล้วก็วิ่งนุ่มก็ถนนด้วยครับลองแล้ววิ่งถนนลองลุยกับน้ำแล้วเมื่อกี้อาจจะมีเสียงเล็กน้อยแต่ไม่ไม่ไม่ดังมากเหมือนพวกยางมัดเท่าไหร่ผมว่าโอเคเลยครับช่วงล่างก็ Profender โอ อี เอ็ม สองจุดศูนย์ แล้วก็มีปีกบนของนายโยงส่วนสีผมเอามาทำเองเพื่อต้องการให้เข้ากับสีโช้คส่วนปีกล่างผมก็อันเก่ามาแล้วมาบิ้วใหม่แล้วสไตล์พวกอเมริกาส่วนกันชนนี่ผมก็คิดออกแบบแล้วก็ให้พี่อิง สุพรรณช่วยสร้างขึ้นด้วย ส่วนไฟนี่สั่งมาจากเว็บต่างประเทศครับ แล้วก็กระจังหน้าเอาของเอเวอเรสต์มาใส่ ส่วน body ยังเป็น ที หก กระโปรงยังเป็น ที หก อยู่ แก้มก็ ที หก แต่ส่วนไฟเป็น เอ็ม ซี ผมเอามายัดใส่เลย กระจกข้างเป็น เอฟ ห้าสิบ แปลงตรงรุ่นมาแล้ว ท้ายแปลงเป็น เอฟ ห้าสิบ แบบว่าไม่เสียรถตัดเลย ตัดยัดใส่เข้าไปเลย กันชนก็ของพี่อิงสุพรรณเหมือนเดิมครับช่วยกันสร้าง เป็นโช้คฟ็อก สองจุดศูนย์ อนาคตถ้ามีงบจะซื้อโช้คคิงอยู่ครับ มาดูรถผมแล้วตอนนี้มาดูร้านเพื่อนผมที่ให้ยืมล้อแม็กแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ มิวนะคะจากร้าน เอ็ม ดี ยางยนต์ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กของ Lenso นะคะสำหรับ หก รูตัวนี้เป็น Jager Dyna ตัวนี้ค่อนข้างนิยมมากเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าแนวดุดุ clean clean หน่อยนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น Jager Dyna ที่เป็น two-tone นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเหมือนกันที่ค่อนข้างจะฮิตเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ Jager Ventus สำหรับรถกระบะ หก รู ตัวเตี้ยใส่ออกมาสวยมากเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Black Angel นะคะของ Lenso ตัวนี้ใส่ออกมาจะได้ความเรียบหรู แล้วก็ยังดูมีอะไรหน่อย เพราะว่าตัดด้วยคลิปเงาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ Jager Ventus เหมือนกันนะคะ แต่ว่าด้วยโทนสีที่เป็นสีดำสนิท ตอบโจทย์ในสำหรับรถลูกค้าที่ชอบแนว clean เหมือนกันค่ะ ใส่ออกมาแล้วจะดูคุมโทนหน่อยนะคะ ตัวนี้ Lenso Diva นะคะสำหรับสายลุยใส่ยางใหญ่ๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ใส่ออกมาก็จะดูดุสำหรับตัวนี้โอ้โหคงไม่ต้อง present อะไรมากเลยนะคะ ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วสำหรับล้อเงาของ Lenso ก็คือออฟลึกออฟกระมังแบบนี้เลยค่ะสำหรับสายซิ่งนี่ยังไงก็ต้องจัดนะคะ ดี วัน Racing ค่ะ ตัวนี้ Lenso เก้าสิบหก เอ็ม นะคะขีบแดงในตำนานเลย สวยอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้อง present อะไรเยอะ ตัวนี้มาให้พร้อมฝากลาง Lenso แท้เลยนะคะ แถมน็อตแท้ Lenso ด้วยค่ะ ดี วัน เอ็ม ซี ก็เหมือนเหมือนเดิมค่ะล้อเงาออฟลึกออฟกระมังเหมือนเดิมนะคะสายซิ่งสายถ่างต้องใส่อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นสีใหม่ของ Jager Dyna นะคะสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่าเออสีดำมันดูเข้มไปมันดูดุไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับ เก้าสิบห้า จี นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโลโก้แดงนะคะแล้วน้ำหนักเพียง เจ็ดจุดแปด กิโลเท่านั้นเองนะคะ เบาจริงนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Lenso ตรงนี้นะคะ มีสไตล์แล้วก็ดูเท่มากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะต้องย้ำอีกทีเลยนะคะว่าเป็นล้อใหม่ของ Lenso ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้เองค่ะ แต่ว่ามีขายแล้วนะคะที่ เอ็ม ดี ยางยนต์สำหรับยาง Lenso นะคะ ตอนนี้ทำยางมาหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ ตั้งแต่รถเก๋งเล็ก เก๋งใหญ่กระบะ แล้วก็ไปถึงสไตล์ออฟโรดกันเลยทีเดียวลายซิ่ง Lenso เนี่ยตอนนี้มีมาเลย สาม ลายนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าชอบลายไหนใช้ดีทุกลายนะคะ เกาะถนนดีทุกลาย รีดน้ำดีทุกลายค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเสียงไม่ดังด้วยไม่รู้ทำได้ยังไง จะเป็น Lenso ดี วัน นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นร่องรีดน้ำแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเรียกกันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนลายไฟ อีกตัวหนึ่งตัวใหม่ของ Lenso นะคะ ก็จะเป็นตัว Lenso Phoenix ตัวนี้ก็จะได้เรื่องความสปอร์ตความโฉบเฉี่ยวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเป็น Lenso ลายใหม่นะคะ Lenso จี ซี วัน นะคะเป็น Lenso ลายบ้านนะคะ ได้เรื่องความนุ่มเงียบใส่กับล้อแม็กแต่งก็สวย ใส่กับล้อเดิมก็สวยค่ะ เรื่องคุณภาพคุณสมบัติก็คือครบถ้วนเหมือนเดิม ตัวสุดท้ายนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับ Lenso อาร์ ที เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เป็นยางออฟโรดนะคะ มีความทนทานนะคะ แล้วก็ความแข็งแรงมากเลย ลูกค้าสามารถเอาไปลุยได้ทุกที่เลยนะคะ ในประเทศไทยไม่ว่าจะขึ้นป่าขึ้นเขาได้หมดทุกที่เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากร้านหน่อยสำหรับที่นี่นะคะ เอ็ม ดี ยางยนต์นะคะ อยู่พระสมุทรเจดีย์นะคะทำทุกอย่างเลย ล้อยางช่วงล่างนะคะผ้าเบรกเจียจานน้ำมันเครื่องของเร็วทั้งหมดทั้งระบบนะคะ ยังไงสนใจติดตามได้ที่เพจนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจล้อ Lenso นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าซื้อที่นี่มันจะมีประกันไหมหรือไม่มีประกันยังไงนะคะ เพราะว่าเราเป็น dealer ของ Lenso เลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นมากๆในความแข็งแรงของเขาในคุณภาพและความสวยงามค่ะ เป็นแบรนด์เดียวเลยที่หนูไม่ต้องเชียร์ขายอะไรเลย แต่ลูกค้าก็คือจบได้เลย